สวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านกล้วยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มามีโอกาสมาส่งน้ำดื่มอาเซียนน้ำดื่มมรกตที่เห็นข้างหน้าก็คือเป็นธรรมาสน์เทศบุญผะเหวดนะครับ สำหรับเทศในเนื่องในบุญมหาชาติหรือบุญผะเหวด จะใช้ธรรมาสน์อันนี้นะครับ อ่าเป็นเป็น ที่เทศสิบสามกันนะครับ ตามความเชื่อของชาวพุทธมีความเชื่อว่าถ้าบุคคลใดฟังเทศมหาชาติทั้งสิบสามกันจบในวันเดียว ก็จะไม่ไปตกในอบายและก็มีโอกาสไปเกิดในสวรรค์ในสมัยของพระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ครับ น้ำดื่มของเราก็ได้มีโอกาสมาบริการอยู่ที่วัดบ้านกล้วย เนื่องจากว่า ทางวัดบ้านกล้วยจะมีงานประเพณีก็คือบุญผะเหวดและบุญสงกู่ จึงใช้บริการน้ำมรกตนะครับ เป็นน้ำถ้วย ที่ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นคุณภาพมาตรฐานผ่าน อย.และมีคุณภาพ มาตรฐาน หลายอย่างนะครับ ในหนึ่งลังจะบรรจุ สี่สิบแปด ถ้วยนะครับ เหมาะสำหรับในใช้ในงานต่างๆ งานศพ งานบวช งานมงคล งานวัด งานประเพณีต่างๆนะครับ นี่ก็คือภาพของ ลังน้ำมรกตนะครับ เป็นน้ำดื่มที่สะอาดได้มาตรฐานที่สำคัญรสชาติต้องอร่อย รสชาติธรรมชาติจะต้องเป็นรสชาติที่อร่อยดื่มแล้วชื่นใจนะครับ จัดงานครั้งใดให้เรียกหา น้ำดื่มมรกตและน้ำดื่มอาเซียนนะครับ